โอเคนะครับผมนี่ก็อยู่กับช่องเลยนะครับช่อง BJM ช่องการลงทุนนะครับก็ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็อยู่กันในเกม Roblox ใน map Door อีกแล้วนะ ก็ถ้าทุกคนนะครับผมก็จะเห็นผมเล่น Roblox น้อยมากเพราะอาการนี้แหละเห็นไหมมัน lag บ่อยมากโคตร lag เลย คือเครื่องผมไม่รองรับเนื่องจากเครื่องมันกากมากโคตรกากเลย เล่นได้แต่แบบ ไม่แน่ใจนะแต่ Roblox คือเครื่องกากมากคือเล่นกับเพื่อนไม่ได้ทุกคนมันต้องเล่นคนเดียวนะสงสัยมันจะดึงเน็ตเกินโอเคมา มันก็มีอีเวนต์มานะครับไม่รู้เป็นอีเวนต์อะไรของ Roblox นะ ก็ไม่รู้เหมือนกันแต่แป๊บหนึ่งขอปรับหน้าจอก่อนมันหมุนหน้าจอไม่ได้แก ใครเล่นโทรศัพท์ก็น่าจะรู้ดีนะมันชอบหมุนไม่ได้นะก็ต้องมากดมุมกล้อง นะถ้าใครจะแก้นะ นี่ต้องมากดมุมกล้องแล้วมันก็จะหมุนได้ อ่ะหมุนได้ปกติแล้ว โอเคทุกคนมันแหลกมากเดี๋ยวผมขอไปดู นี่ใครเข้าเกม Door มานะวิธีที่จะเล่น map นี้นะครับผมก็คือเราต้องเข้าไปตรงสีฟ้าๆนี้นะครับเป็นอีเวนต์นะ โอเค ผมอยากเล่น แต่ไม่รู้ต้องเล่นใครดีอยากเล่นมากเลยอยากลองมากอีเวนต์นี้ ไม่มีใครเข้าไปเลย เข้าไหม เข้าไหมเข้าไหมเข้ามา เข้ามาเข้ามาไหม เข้ามาเข้ามาเข้ามาเร็วเร็วเร็ว อีกคนนึงอีกคนนึงอีกคนนึง สวยโอเคทุกคนมารีบปิดแล้ว เล่นยังไงก็ไม่รู้นะไม่เคยเล่นอีเวนต์ใหม่ของ Door นะเคยเล่นแต่ Door เก่านะครับผมใครที่เคยเห็นผมเล่น map Door เนี่ย search ไปนะครับผมเคยเล่น map Door อยู่นะแต่ไม่รู้ว่าตอนนั้นเล่นถึงประตูเท่าไหร่นะ ครั้งนี้คือไปแอบดูมานิดนึงนะคือเราก็น่าจะต้องทันทำให้มันทันกับเวลานะโว้ยเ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 ว้ย วัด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  เพิ่งเริ่มประตูเดี๋ยว เฮ้ยเมื่อกี้อะไร ขออภัยทุกคนเสียงมันจะดังและแหลกด้วยเฮ้ยเดี๋ยวเพื่อนเรากูด้วย เพื่อนเอ๋ย โอเคตามเพื่อนไป จับจับจับยังจับแล้วไป แหลกมากทุกคนตามเพื่อนเขาไม่ทันแล้ว โอเคมาแล้วมาแล้ว แป๊บนึงทุกคนมันค่อนข้างจะแหลกมากนะ คุณเจออะไรก็ไม่รู้โอเคกลับมาละ ผมจะพยายามไม่หาของแล้วกันนะ เว้ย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 ทุกคนไฟกระพริบ โอ้เกือบเข้าไปทันเครื่องแหลก อุ้ยตัวสีแดงห้ามออกห้ามออก เห็นไหมเพื่อนตามมาเร็ว ผมก็ไม่รู้แล้วผมจะเล่นได้ถึงเมื่อไหร่นะ โอเคเรายังรอดอยู่นะหายไปคนนึง ไปทุกคน เพื่อนใจเย็นมองไม่เห็นเพื่อนบัง ไม่มี ไป โอ้ยไฟกระพริบ ปะ โอ้ อุ้ยตัวสีแดงอีกแล้วทำไมโชคร้ายจัง ตรงไหนอะ อุ้ย ฟักยูเกิดอะไรขึ้น เพื่อนเพื่อนใจเย็นเพื่อนไปไหนไปด้วย ไปไปด้วย ไป โอเคทุกคนผมจะกากมากในคลิปนี้นะคือ โอเค เพื่อนอ่ะโอเค เราจะหาเพื่อน โอเค แป๊บหนึ่งเพื่อน ไปเพื่อนไปสับสวิตช์ อุ้ยอะไรอ่ะ ไม่มีเพื่อน เพื่อนอะไร ไปกันไปกัน เพื่อนคนนี้เขาดีทุกคนเขารอโอ้โหลัดมา ไม่ใช่ลัดดีตัวอะไรก็ไม่รู้ เข้าตู้ก่อนไม่รู้แหละ เราเข้าเร็วเกินไปเปล่า ออก นี่ นั่นอุ้ย จะตายอยู่แล้วโดนตัวอะไรกัดเนี่ยห้ามมองมันใช่ไหม เหมือนเมื่อกี้เผลอไปสบตากับเขา ประตูนี้เพื่อนเพื่อนอ๋อเอาเหรอ ผมเริ่มหลอนแล้วอะไรเนี่ย ไปเร็วไปเร็วโอ้ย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 แหลกแหลกนี่เพื่อนเพื่อนประตูนี้ประตูนี้ เร็วเพื่อนเปิดไป อันนี้คือเล่นดีอยู่นะ เพื่อนไป ผมไปดูมาแล้วรอบนึงนะคือแบบเลยจะพอเล่นได้อยู่นะไปดูเขาเล่นมาแล้วรอบนึงนะ ก็ถามว่ายากไหมสำหรับที่ผมดูนะคือเขาตายรัวๆเลยไม่แน่ใจว่ามาคนเดียวด้วยหรือเปล่าโอ้โหโอ้โหโอ้โหตัวไหนตัวไหน อุ้ยเกือบออกเกือบออกเกือบออก เสียวมันเสียวตาทุกคน ไปกันดู โอ้มืด มืดอีกแล้วกุญแจกุญแจ กุญแจเอ้ยไฟฉาย แล้วได้ไม่ใช่ไฟฉายไอ้นี่ น้ำยาโดบให้วิ่งเร็วนะครับผม ไม่ต้องห่วงเลยผมดูมาแล้วไม่รู้ อุ้ยอะไรอะ เปิดกระพริบกระพริบกระพริบเข้าตู้อุ้ยไอ้นั่นมาไอ้นั่นมา เพื่อน ขอโทษ เผื่อไปแย่งตู้เพื่อนออกดิ เอาเพื่อนอีกคนอ่ะอ๋อ ตกใจนึกว่าเหลือแค่นี้ไปกันเร็วทุกคนเหลือเวลาอีก40วิ40วิ ท่านมินี่ จะโดบยาวิ่งเหรอ โอ้โห ตู้ไหน เออฟังอยู่ เพื่อนแย่งโดนเพื่อนแย่ง เราต้องโดบยาเราต้องโดบยาเลยไหม วัด ผมจะพยายามไม่ใช้ยาโดบไป 3 2 1ยาโดบ อยู่นู่นอยู่นู่น โอ้ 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 โอ้ไม่คือมันเล่นยากมากทุกคนมันต้องทันกับเวลา ฮัลโหลหาอะไรล่ะ ต้องทันได้ทันกับเวลาทุกคนมันเล่นยากมากนะไม่มียังไม่รู้ว่าใครผ่านบ้างนะที่ไปดูมาคือไม่มีใครผ่านเลย ตายหมดทุกคนเดี๋ยวออกก่อน ก็สำหรับ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับกดดิ่งเรื่องหมดเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ของผมนะ